สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บพบกันอีกแล้วนะครับ
ค่ะ ทนายปรีชานะคะ ทนายเปิ้ล SPLALAW วันนี้เราก็จะมาให้ความรู้ด้านกฎหมายแรงงานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของหนังสือเตือน หนังสือเตือนเนี่ยก็คือเป็นการลงโทษทางวินัยอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเป็นการตักเตือนลูกจ้างโดยการออกเป็นหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ซึ่งนายจ้างมีสิทธิ์ที่จะทำได้อย่างไรและมีผลอย่างไรตามกฎหมายบ้าง วันนี้จะมาถามทนายปรีชาแล้วก็มาพูดคุยกันนะคะ
ครับครับ
ทนายปรีชาคะหนังสือเตือนนี้ออกได้เมื่อไหร่ยังไงอะคะ
หนังสือเตือนเนี่ยในทางกฎหมายแรงงานเนี่ยมันจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องก็คือการเลิกจ้าง โดยการทำผิดซ้ำคำเตือน
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นเหตุเลิกจ้างที่ร้ายแรงนะครับเพราะว่านายจ้างมีสิทธิ์เลิกจ้างด้วยเหตุนี้โดยไม่จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นโทษที่ค่อนข้างหนักเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ลูกจ้างที่ถูกเตือนเป็นหนังสือเนี่ยแสดงว่ากระทำความผิด ในระดับหนึ่งมีความร้ายแรงระดับหนึ่งและ
มีความร้ายแรงแล้ว
ถึงขนาดที่นายจ้างได้ออกหนังสือเตือนนะครับ
อืมแต่ค่ะ
เตือนเพื่อที่จะ ว่าห้ามว่าถ้าทำผิดซ้ำคำเตือนเนี่ยโทษต่อไปคือขั้นเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชย
อืม อืมคือถ้านายจ้าง เตือนในเรื่องใดเรื่องหนึ่งในหนังสือเตือนเนี่ยค่ะ ควรจะเตือนผิดอะไรก็เตือนอันนั้นแยกกันคนหนึ่งอาจจะได้รับหนังสือเตือนหลายใบก็ได้ถูกไหมคะ
ก็ตามความผิดนะครับเตือนในความผิดที่เกิดขึ้นดังนั้นความผิดแต่ละอย่างเนี่ยเราก็เตือนแยกกันไปได้นะครับ
ค่ะ อืม
จะเตือนรวมกันเดี๋ยวอาจจะสับสนเพราะฉะนั้นถ้าทำผิดคือทำผิดซ้ำคำเตือนหมายว่าความผิดเดิมนั้นนะครับลูกจ้างอาจจะทำผิดหลายหลายเรื่องหลายอย่าง
อืม
นะครับเช่นมาสายกลับไปทำงานผิดพลาดสองเรื่องนี้อยู่คนละเรื่องกันสมมุตินะครับ ถ้าไปเตือนพร้อมกันอาจจะสับสนก็แยกเตือนดีกว่า
แยกเตือนดีกว่าค่ะ
นะครับ
ทีนี้
อันนี้จะเป็นการยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะทีนี้ก็กระบวนการของการที่จะเตือนเราก็ต้องดูความผิดดูความร้ายแรงของการกระทำความผิดด้วยนะคะ
คือโทษเตือนเป็นหนังสือเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันค่อนข้างหนักในทางกฎหมายเพราะว่าลำดับถัดจากโทษเตือนเป็นหนังสือเนี่ยถ้าทำผิดซ้ำคือเลิกจ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
หมายความว่าความผิดที่จะถูกเตือนเป็นหนังสือได้เนี่ยในกระบวนการศาลก็จะมาดูเนื้อหาด้วยนะครับว่า
อาจจะเป็นการสร้างความเสียหาย
ความร้ายแรงของโทษนั้นเพียงพอที่จะออกหนังสือเตือนหรือไม่
ค่ะ ใช่สิ่งเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญเลยและเป็นข้อเขาเรียกอะไร
นะครับ สำคัญมาก ไม่ใช่ว่านายจ้างเนี่ยอะไรก็จะเตือนอย่างเดียวเป็นหนัง่สือเพื่อรอเลิกจ้างลูกจ้างไอ้อย่างนี้คิดอย่างนี้ไม่ถูกนะครับ
ใช จะใช้วิธีนี้ ไม่ถูกนะคะเคยมีคำตัดสินของศาลมาแล้วนะคะว่ามันเป็นเหตุที่ไม่เหมาะสมแก่การเตือนเป็นหนังสือก็มีนะคะไม่ใช่ลูกจ้างมาสาย3ครั้งเตือนเป็นหนังสือแล้วมาครั้งที่ 4 เลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชย
เตือนเป็นหนังสือละมาครั้งที่สี่เลิกจ้าง ไอ้อย่างเงี้ยอันตรายเพราะว่ามันจะเท่ากับหนังสือเตือนไม่มีผลทางกฎหมาย
ไม่ใช่ ใช่ค่ะเราจะต้องเขาเรียกว่าเริ่มจากมาตรการ เล็ก มาตรการที่มีแบบ
ถ้าเป็นเรื่องมาสายเนี่ยมันก็ต้องไล่ลำดับไปกว่าจะออกหนังสือเตือนมันก็ต้องมีการอาจจะเตือนหลายครั้งหน่อย
โทษน้อย ตักเตือนโดยวาจามีการลงโทษอย่างอื่น
นะครับ มีการเก็บ record ข้อมูลไว้ว่าพฤติกรรมไม่ดีขึ้นเลยเป็นเวลาเท่าไหร่นานเพียงพอที่จะออกหนังสือเตือนอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ใช่ ใช่ มันก็ต้องมีความเหมาะสมนะคะ
นะครับ
อาจจะถ้าใช้ผิดวิธีเนี่ย มันจะเป็นโทษแก่นายจ้าง
อ่า
ค่ะ ทีนี้เนื้อหาในหนังสือเตือน คือนายจ้างบางคนก็เหมือนออกหนังสือเตือนไม่ถูกเนาะว่าจะต้องเขียนยังไงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยคอนเซปต์
คือแนะนำเลยนะครับโดยแนะนำเลยใน
ค่ะ
concept นะครับหนึ่งก็คือเนื้อหาที่กระทำความผิดเนี่ยควรจะอธิบายโดยสังเขปที่อ่านแล้วเข้าใจชัดเจนนะครับว่าทำผิดอะไร
ค่ะ ชัดเจน ค่ะ ค่ะ
เป็นการทำผิดที่คือเวลาจะนำสืบพยานในศาลเรื่องการเตือนชอบไม่ชอบเนี่ย
ค่ะ
มันเอาข้อเท็จจริงในหนังสือเตือนมาสืบด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องบรรยายในระดับหนึ่ง
ใช่ ค่ะคือ
ที่ให้เข้าใจเนื้อหา
ค่ะ หนังสือเตือนนี่มีผลมากๆใช่ไหมคะถ้า
มีผลครับ
เกิดเราทำหนังสือเตือนที่ไม่ถูกต้อง ระบุความผิดที่ยังหละหลวมที่ยังไม่ชัด
ครับ
มีผลยังไงในทางกฎหมายต่อไปค่ะ
เช่นเราไปเลิกจ้างพนักงานเพราะว่าทำผิดซ้ำคำเตือนนะครับแล้วพนักงานเนี่ยไปฟ้องต่อศาลว่า
ค่ะ
ความผิดนั้นเนี่ยไม่ คือไปเลิกจ้างเขาไม่ได้
ค่ะ
มันก็ต้องพิสูจน์กันว่าไอ้ความผิดที่เตือนเนี่ยมันร้ายแรงเพียงพอที่จะเตือนแล้วลูกจ้างทำผิดซ้ำถึงขั้นต้องถูกเลิกจ้างจริง
ค่ะ
นี่คือข้อเท็จจริงที่จะต้องไปศาลเพราะฉะนั้นถ้าหนังสือเลิกจ้างไม่มีผลแล้วเนี่ยไอ้การเลิกจ้างมันก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้ว
ค่ะ หนังสือเตือน หมายถึงหนังสือเตือน
หนังสือเตือนไม่มีผลแปลว่าเตือนไม่ชอบ
ค่ะ เตือนไม่ชอบ
การเลิกจ้างเพราะทำผิดซ้ำคำเตือนมันก็เกิดขึ้นไม่ได้แปลว่าที่เลิกจ้างไปมันก็ผิดขั้นตอน
ค่ะก็คือ
ผิดขั้นตอนนายจ้างก็จะแพ้คดีลูกจ้าง
ค่ะ สิ่งที่นายจ้างต้องพึงระลึกเสมอคือการออกหนังสือเตือนเนี่ยเท่ากับว่ากฎหมายบังคับเลยนะคะว่าการออกหนังสือเตือนเนี่ยเราจะสืบพยานนอกเหนือจากหนังสือเตือนที่เราใช้ในการเลิกจ้างไม่ได้
ครับ ใช่ครับประเด็นก็คือถ้าหนังสือเตือนเนี้ยไม่ได้พูดถึงเรื่องที่เราไม่ได้เขียนไว้อะแล้วเราไปสืบ่เพิ่มไปนู่นนี่นั่นศาลก็จะไม่ฟัง
เรื่อง ใช เช่นเราอยากจะเตือนเขาว่าเขาทำความเสียหาย
นะครับ
ทำงานในหน้าที่ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงทำให้เราเสียหาย แต่เราจะไปเอาเรื่องที่การที่เขาด้อยประสิทธิภาพการทำงานในเรื่องอื่นนู่นนี่นั่นมารวมกัน ด้วย แล้วมาเป็นเหตุกับการเลิกจ้างครั้งนี้ อย่างนี้คือไม่ได้
ปนกันไม่ได้นะครับ
ปนกันไม่ได้ ใช่ค่ะ ลูกนายจ้างต้องดูให้ดี ต้องมีความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งเนาะในการออกหนังสือเตือน
ใช่ครับ
โอเค วันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ทนายปรีชามีอะไรเสริมไหมคะ
ในเรื่องหนังสือเตือน
ค่ะ
มีระยะเวลาและมีอายุ1ปีนะครับนับแต่วันที่ออกหนังสือเตือน
1 ปีค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าพ้น1ปีไปแล้วเนี่ยโทษนี้ก็ถือว่าระงับไป
ถ้าเขาไม่ทำผิดซ้ำคำเตือนนั้นอีก
ถ้าทำผิดซ้ำใหม่หลังจาก1ปีไปแล้วเนี่ยก็ต้องเตือนใหม่นะครับ
ต้องเตือนใหม่ ค่ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ การ การเตือนอ่ะมันเป็นสิ่งที่มันเป็นการลงโทษแล้ว บางคนออกหนังสือเตือนแล้วหักเงินด้วย
ต้องระวังนะครับการลงโทษซ้ำซ้อนนะครับ
เออ
เพราะว่าโทษตามในข้อบังคับหรือระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานเนี่ยมันก็จะมีหลายขั้นเนาะ
อืม อืม
มีตักเตือนด้วยวาจา มีพักงาน นะครับมีเตือนเป็นหนังสือมีเลิกจ้าง
พักงานโดยไม่จ่ายค่าจ้างค่ะ
มีเป็นลำดับไปนะครับหรือบางที่ตัดเงินเดือนอะไรเงี้ย
อ่าค่ะ
ลองดูถ้ามันชอบไม่ชอบด้วยกฎหมายยังไง
มีการหักเงิน อืมค่ะ
หรือว่าถ้าลงโทษอย่างอื่นไปแล้ว จะไปลงเตือนซ้ำเข้าไปอีกเนี่ยเหมือนลงโทษสองอ้ย่างพร้อมกันเนี่ย
อืมไม่ได
ก็ต้องระมัดระวัง บางทีศาลก็ฟังว่าลงไปแล้วเนี่ยถือว่าโทษนั้นจบไปแล้ว
หนังสือเตือนไม่เป็นผล
หนังสือเตือนมาเตือนใหม่ เตือนซ้ำเข้าไปเนี่ยก็ไม่มีผล
อืม ค่ะจ้ะ
เกิดไปเลิกจ้างโดยเหตุเดิมอีก ก็อาจจะผิดเป็นการผิดขั้นตอนไป
ใช่ อย่างนี้นะคะ
นะครับ
เป็นข้อสำคัญของหนังสือเตือนเลย ซึ่งทางSPLALAW ของเราก็ได้ตรวจรีวิวแก้ไขให้กับ ลูกความจำนวนมากมายนะคะ
ครับผม
ในเรื่องของหนังสือเตือน ก็เลยวันนี้เลยได้เอาความรู้นี้มาให้ข้อมูลกันกับนายจ้างหรือลูกจ้างคนใดที่อาจจะแบบเปิดดูข้อมูลกันนะคะ วันนี้ก็ถ้ามีข้อสงสัยก็ถามไว้ที่ใต้คลิปหรือติดต่อมาที่ครอบครัวกฎหมาย by SPLALAW จะพิมพ์แค่คำว่าครอบครัวกฎหมายใน Facebook ก็น่าจะขึ้นนะคะ หรือว่าจะติดต่อสอบถามมาที่ทนายโดยตรงก็
ได้ครับ
ยินดีนะคะ ถ้างั้นวันนี้แค่นี้นะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ